You make me feel so.
เอาล่ะก็สวัสดีสวีดัสนะคะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กาตุกาโตเกมเมอร์นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูกิจกรรมใหม่กันเนาะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นวงล้อลุ้นรับหนึ่งเพชรนะทุกคนแล้วก็จะสามารถซื้อทุกอย่างในราคาหนึ่งเพชรได้เลยนะทุกคนแล้วก็มี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีร้านค้าตรงร้านค้าเลยนะทุกคนก็จะมีเป็นตัวไหนนะ กล่องตัวนี้รีวิวไปหรือยังนะทุกคน อืม นี่นะทุกคนสำหรับกล่องนะทุกคนนี่กล่องละเก้าสิบเก้าเพชรนะคะ ทุกคนก็มีเสื้อตามนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูแป๊บนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนคิวครบ ค่าคนนะทุกคนทั้งหมดสี่สิบห้าคนนะทุกคนแล้วทุกคนก็มารับเลยนะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้ login รับตั๋ว diamond เนาะ แล้วก็นะคะทุกคนก็จะมีเป็นตัวนี้ค่ะ เออทุกคนพรุ่งนี้นะทุกคนอย่าลืมเข้าเกมมาแลกชุดผู้หญิงกันด้วยนะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีขึ้นตรงนี้นะทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ก็จะเป็นเจ้าชุดตัวนี้เลยชุดสีเขียว แล้วก็ skin รถบิ๊กฟุตนะคะทุกคน เอ่อ pop-up อันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน pop-up อันนี้นะทุกคน น่าจะวันสุดท้ายแล้วนะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม อืม แล้วแล้วก็พรุ่งนี้อย่าลืม login รับตัวละครลีออนด้วยนะคะ ทุกคน login ได้ตั้งแต่น่าจะประมาณ กี่โมงไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองออกเข้าเกมใหม่ดูนะทุกคนเผื่อมันจะมีไอ้ตรงกิจกรรม Booyah Day ขึ้นมาเนาะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพไปต่อกันเลย let's go หลังจากที่ตัดภาพแล้วนะทุกคนก็กิจกรรม Booyah Day ก็ให้เข้ามาแล้วนะทุกคนแล้วก็ นี่นะทุกคนพรุ่งนี้ทุกคนก็อย่าลืมมาแลกชุดตัวนี้แล้วก็ skin รถบิ๊กฟุตส่วนเหรียญตรงนี้นะคะ ทุกคนก็หาได้ง่ายๆเลยนะทุกคนจากการเล่น Booyah Go ตรงนี้เลย ตอนนี้หนูมีตอนนี้เรามีทั้งหมดสี่ร้อยเหรียญนะทุกคน นี่ทุกคนเราก็จะหมุนอย่างนี้ หมุนแล้วก็หาไปเรื่อยๆนะทุกคนอย่าเพิ่งเอาไปซื้อพวกของกระจุกกระจิกนะทุกคน ไม่งั้นเหรียญทุกคนอาจจะยังไม่พอนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนนะ พรุ่งนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีเป็นตัวนี้นะทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ login รับนะคะ ทุกคน login ได้ตอนตีสี่นะทุกคนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดตอนตีสามห้าเก้าทุกคนก็จะเป็นตัวละครลีออนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็นะทุกคนก็ไม่น่ามีอะไรแล้วทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะทุกคนบ๊ายบายครับผม
You make me feel so.